นี่ก็เป็นเรื่องของทรัพย์ นะจ๊ะ ทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติทำนองเดียวกันเลย และผู้ที่จะครอบครองทรัพย์สมบัติได้เนี่ยไม่ใช่จิ้งจก เออจิ้งจกเป็นจุลเศรษฐีไม่ได้ นี่นะจ๊ะเป็นมหาเศรษฐี ไม่ได้มหาเศรษฐีจิ้งจกไม่นี่ <laughs> เป็นบรมเศรษฐีไม่ได้ไม่ได้ นี่นะจ๊ะ รูปสมบัติก็เช่นเดียวกันนี่ กายมนุษย์นี่เราต้อง ออกแบบของเราข้ามชาติมา ถึงจะได้ยูนิฟอร์มนี้นะ คือมันมีผังมีกำลังบุญติดตัวอยู่ในตัวแล้ว คล้ายๆเรามีขันน้ำ หรือพานรองนี่นะเออนี่ ต้องเหมาะสมที่จะ ดึงดูดเข้าหากัน นี่นะ ต้องสั่งสมบุญ เราจึงจะได้รูปสมบัตินี้มาไม่งั้นจะได้รูปวิบัติ เออลองจุจุ <laughs> ลองเจ๊กเจ๊กอะไรอย่างเงี้ยเออ เยอะแยะไปหมดเลยซึ่งสร้างบารมีไม่ได้ เอาไม่เชื่อพวกนี้ลองลองดูนะ เอาเอา เอากากันในนกก็ไปใส่บาตรดูสิ มันใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ทั้งที่โอ้พุทธบุตรมาทั้งเยอะแยะ นี่นะ เป็นเรือนหมื่นเนี่ยแต่แต่จุจุจุโอ้จะเอ็ดไปก็กำลังใส่บาตรอ๋อ <laughs> หรือจุจุจุสุดยอดเลยนะ excellent โอ้ อย่างนี้นะ นี่เพราะนั้นเนี่ย บิดามารดามีพระคุณมากเลยเรื่องอื่นเราอย่าเพิ่งไปคิด เอาแค่ว่าท่านให้ยูนิฟอร์มนี้มาเนี่ย อันดับหนึ่งแล้ว เหลือเฟือ นี่นะจ๊ะที่เราจะต้องไปกราบเท้าท่านทุกวัน ต้องตอบแทนพระคุณท่านต้องระลึกนึกถึงพระคุณท่าน อาจจะไม่มีโอกาสตอบแทนก็ต้องระลึกนึกถึงให้ได้ก่อน นี่นะจ๊ะ แล้วก็ต้อง ไปกราบเท้าท่านคือผู้ที่ระลึกนึกถึงพระคุณท่านได้แปลว่าคนนั้นมีดวงปัญญา เราไปกราบเท้าบิดามารดา ไม่ใช่ปีหนึ่งครั้งเดียว หรือก่อนบวชครั้งก็ไม่ใช่นะต้องทุกวัน ต้องไปกราบทุกวัน อย่าไปเขินอย่าไปอายอย่าไปรังเกียจ พระเท้าคู่นี้แหละ ที่ พาร่างกาย ชีวิตจิตใจไปทำมาหากินได้ทรัพย์มาเลี้ยงชีพเรา ดูแลเราเป็นอาหารเป็นเสื้อเป็นผ้า เป็นโรงเรียนยามเจ็บก็มีเป็นยา ค่ารักษาเราอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น กราบท่านทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้นะจ๊ะ หรืออย่างน้อยก็ต้อง ให้ท่านชื่นใจเนี่ยร้องเพลงให้ท่านฟังเช่นนี่